อะไรทำให้เรามีสุขภาพดีมีความสุข ความร่ำรวยหรือว่าชื่อเสียง ศาสตราจารย์ Robert Waldinger จิตแพทย์และเป็นอาจารย์ที่ Harvard Medical School ได้พูดในรายการ TED Talk เมื่อปี 2015 ในหัวข้อ What makes a good life ก็คืออะไรทำให้เรามีชีวิตที่ดี ท่านได้เล่าถึงการวิจัยที่เรียกว่า Harvard Study เป็นการวิจัยระยะยาว 75 ปี ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 1938 นะคะ มีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 724 คน เป็นผู้ชายทั้งหมด แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือนักศึกษาปี 2 ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และอีกกลุ่มหนึ่งคือเด็กผู้ชายที่อยู่ในชุมชนที่ยากจนที่สุดในบอสตัน เขาติดตามเป็นระยะเวลา 75 ปี ซึ่งปัจจุบันคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็อายุเกิน 90 ปี เขาไม่ได้ศึกษาแค่ตัวกลุ่มตัวอย่างนะคะ เขาศึกษาลูกๆหลานๆของคนเหล่านี้ด้วย ซึ่งมีประมาณ 2,000 คน วิธีการศึกษาของเขาก็คือเขาจะเข้าไปติดต่อด้วยทุก 1-2 ปี เมื่อเขาไปที่บ้านเลยนะคะ ไปสัมภาษณ์ที่บ้าน ไปตรวจเลือด ไปสแกนสมอง แล้วก็บันทึกวิดีโอสัมพันธภาพภายในบ้าน และผลการวิจัยที่เขาทำมา 75 ปี สรุปได้ว่าปัจจัยที่ทำให้คนมีสุขภาพดีและมีความสุขก็คือสัมพันธภาพที่เขามีต่อคนในครอบครัวต่อเพื่อนๆและคนในชุมชน โดยที่อาจารย์ได้มีบทเรียนให้กับผู้ฟังนะคะว่า Social Connection หรือว่าการที่มีเพื่อนฝูงหรือว่ามีสัมพันธภาพกับคนต่างๆนั้น เป็นตัวที่ช่วยให้มีสุขภาพดีกว่า จากการที่เขาวิเคราะห์นะคะ พบว่าคนที่มีสัมพันธภาพกับเพื่อนกับครอบครัวกับคนในชุมชนที่ดีกว่า ก็จะมีความสุขกว่า มีสุขภาพดีกว่า แล้วก็มีอายุยืนยาวกว่า และท่านบอกว่าเป็นที่น่าตกใจก็คือว่ามากกว่า 1 ใน 5 ของคนอเมริกัน บอกว่าตัวเองรู้สึกเหงา ทั้งๆที่อยู่กับคนก็เยอะแยะ แต่ยังรู้สึกเหงานะคะ สิ่งที่อาจารย์ได้เป็นบทเรียนอีกข้อหนึ่งก็คือว่า คุณภาพของสัมพันธภาพนั้นสำคัญกว่าปริมาณ หมายความว่าคนที่มีเพื่อนเยอะแยะ ก็ไม่ได้แปลว่าถ้าค่าคุณภาพของสัมพันธภาพนั้นน้อยนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์ นั้นเน้นที่คุณภาพ หรืออย่าง คนที่สถานภาพคู่นะคะ แต่ระหองระแหงหรือสัมพันธภาพไม่ดีนั้น แย่กว่าคนที่หย่ากันไป และทำให้มีความสุขมากกว่านะคะ จากการที่เขาได้ศึกษาเขาพยายามหาตัวชี้วัดนะคะว่า คนที่จะอายุ 80 นั้นเนี่ย เราจะ ทำยังไงเมื่ออายุ 50 นั้นเราจะทำยังไงถึงจะอายุ 80 แล้วสุขภาพดีมีความสุข ก็พบว่าถ้าช่วงที่อายุ 50 ปีนั้น เขามีความพอใจหรือมีสัมพันธภาพที่ดีกับคนในครอบครัวกับเพื่อนฝูง จะส่งผลให้เมื่ออายุ 80 เขาจะมีสุขภาพดีค่ะ และ สุดท้ายเขาพบว่าการที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนกับคนในครอบครัวนั้น ส่งผลไปถึงสมอง ก็คือคนที่มีสัมพันธภาพที่ดี ก็จะมีความจำดีสมองดี นี่คือสิ่งที่เขาพบนะคะ แล้วก็เขาเน้นว่า สัมพันธภาพนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่ต้องทะเลาะกันเลยนะ ไม่เกี่ยวนะคะ ก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ยังดีกว่าการที่รู้สึกเหงา ว้าเหว่ไม่มีใครเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ Robert Waldinger ได้พูดใน TED Talk ปี 2015 นะคะ ได้วิเคราะห์แบบนี้ค่ะว่าอาจารย์เป็นการพูดที่พูดแบบอาจารย์นะคะ คืออาจารย์จะพูดแบบนิ่มๆ ช้าๆ ไม่รีบนะคะ แล้วก็ ไม่มีการเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนเลยนะคะ ยืนอยู่กับที่ แต่คนก็ยังสนใจทั้งๆที่ไม่มีสื่ออะไรเลยนะคะ ไม่มี PowerPoint ไม่มีสื่ออะไรเลย อาจารย์ก็เลือกมาหนึ่งประเด็นที่เล็กๆนะคะ เพราะว่าการวิจัยนี้ก็คงมีผลเยอะแยะ แต่อาจารย์เลือกมาหนึ่งประเด็น ทำให้ไม่แน่นเกินไป สาระที่ให้ก็ไม่มากเกินไป คนฟังก็ไม่รู้สึกเครียดนะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้ใช้เทคนิคการพูด แล้วก็อาจารย์เริ่มด้วยการเปิดด้วยคำถามว่าอะไร เป็นปัจจัยหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรานั้นมีสุขภาพดีและมีความสุข และปิดด้วยคำกล่าวของคนมีชื่อเสียงนะคะ นี่คือเทคนิคการพูดของอาจารย์ Robert Waldinger นะคะ ทีนี้มาถึงคำสองคำที่อยากจะอธิบายให้ฟังตรงนี้ก็คือว่าคำว่า being alone กับ being lonely being alone ก็คืออยู่คนเดียว การที่อยู่คนเดียวก็ไม่ได้แปลว่าจะเหงานะคะ เพียงแต่ว่าอยู่คนเดียวอาจจะมีเพื่อนมีฝูง มี connection ต่างๆ แต่คนที่ being lonely คือคนที่รู้สึกเหงา อาจจะอยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะเลย แต่รู้สึกเหงาค่ะ รู้สึกว่าไม่มีใครเลยนะคะ นั้นก็แตกต่างกันตรงนี้ ภายใต้คลิปของ TED Talk คลิปนี้นะคะ ก็มีคนส่ง เรื่องมาหนึ่งเรื่องซึ่งน่าสนใจขอเล่าให้ฟังนะคะว่ามีชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ริมท่าเรือ นะคะนั่งกับลูกสองคนแล้วก็ร้องเพลง มีข้างๆตัวก็จะมีถังใส่ปลาครึ่งถัง นักธุรกิจคนหนึ่งเดินมาเห็นแบบนั้นก็บอกว่าหนุ่มๆทำไมไม่ตกปลาเพิ่มล่ะ จะได้ปลาเยอะๆ หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเพื่ออะไร นักธุรกิจก็บอกว่าอ้าว ก็จะได้มีตังค์เยอะๆไปซื้อเรือลำใหญ่ๆจะได้ตกปลาเยอะๆไง หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเพื่ออะไร นักธุรกิจก็บอกว่าอ้าวก็จะได้มีเงินเยอะๆไปตั้งบริษัทใหญ่ๆไง หนุ่มคนนี้ก็ตอบถามต่ออีกว่าเพื่ออะไร นักธุรกิจก็บอกว่าอ้าวก็เมื่อเกษียณก็จะได้อยู่กับลูกหลานอย่างมีความสุขยังไง หนุ่มคนนี้บอกว่า แล้วที่ฉันทำอยู่นี่ล่ะคืออะไร ฉันมีปลาพอสำหรับครอบครัวแล้ว แล้วก็ร้องเพลงกับลูกๆต่อไป น้องๆคะ ลอง พรุ่งนี้นะคะลองกลับไปดูว่า เราจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนในครอบครัวกับลูกๆกับเพื่อนๆหรือคนที่เราไม่ได้คุยด้วยเป็นเวลานานแล้วใหม่ไหมคะ ลองชวนเขาไปกินข้าว ลองไปเที่ยวกันดู ลองหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะเพราะว่า คนเรานั้น จะมีสุขภาพดีมีความสุข ก็เพราะการที่เรามี สัมพันธภาพที่ดีกับครอบครัวกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ